สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวร้าน Canton 8 นะคะ ร้านนี้เป็น Michelin Star ถึง 2 ดาวเลยค่ะ ร้านนี้เป็น Michelin Star ที่ราคาเอื้อมถึงได้นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ recommend เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาที่ Shanghai แนะนำให้ไปทานที่ร้านนี้นะคะ
ไปด้วยอ่ะ ชานมแช่แข็งสมุยที เออแปลกดี
เราเรียกดีดี้ไปนะคะ ปักหมุดที่ร้าน Canton 8 นะคะ อยู่ถนนยู่หนานค่ะ ถึงแล้วนะคะ มันเป็นถนนวันเวย์นะคะ เราต้องลงจากรถแล้วก็เดินข้ามถนนไปนะคะ ร้านอยู่ด้านหน้านี่ค่ะ ก่อนมาเราโทรมาจองนะคะ แต่ทางร้านไม่รับจองนะคะ ต้องจองแต่เนิ่นๆเลยค่ะ ถ้าในวันอ่ะเขาไม่รับจองนะคะ พอดีโชคดีมาเช้าก็ได้ที่นั่งเลย รีวิวนะคะ พนักงานที่นี่ต้อนรับดีมากๆค่ะ ระหว่างทานอาหารนะคะ พนักงานช่วยเลี้ยงลูกให้เราด้วยนะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ
ดาวดาวจ๋า ตอนนี้เราอยู่ไหนจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ Canton 8 ครับ
โอ้แล้วเรากัด
เฮ้ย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 อย่าใส่ไฟอย่ากัดอย่ากัด
อย่ากัดนะลูกเดี๋ยวไฟรั่วนะเวลานี้ Say hi หน่อย say hi ฮัลโหล ฮัลโหลครับท่านผู้ชม อ่ะ มาดาทำอะไร
เล่นของเล่นไง
ระหว่างรอ
เมนูที่สั่งก็จะมีฮาเก๋านะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะเก่า ไม่เหมือนเมื่อวานแน่นอน
ขนมจีบค่ะ เมนูหมูกรอบ
นี่เดี๋ยวมาลองกินในนี่นะคะหมูกรอบเขาอะ ให้มากับอะไรไม่รู้
น้ำตาลกับอะไรอะคัสตาร์ดป่ะ
นี่คืออะไร
คัสตาร์ดกับไอ้นี่
หมูกรอบจ้ะ
หมูกรอบเหรอ
น้ำตาล
อืม
เกลือหรือน้ำตาล
อืม
เอาไปอันนึง เดี๋ยวแม่จะลองกินอันนี้ โอ้โห จีน่าดูกรอบมาก กินกับอะไร
ข้างบนน่ะมัน
กินแบบกินเปล่าๆก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็น
จะต้องใส่อะไรบ้าง กรอบ เสียงนี้ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ กรอบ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 
อ่ะหนูลองกินบ้างสิ โอ้โหแข็ง
<laughs>
แข็งแล้วก็กรอบ หมูอ่ะข้างล่างแข็งข้างบนกรอบ
อืมอร่อยไหมล่ะ
เพิ่งฟันกัดเองฟันร้อนแล้วเนี่ย
<laughs>
พอกันฟันร้อน
อ๋ออร่อยสุดๆ
เป็ดย่าง ข้าวผัดหยางโจว ผัดถั่วแขก ทั้งหมดนี้นะคะ คิดราคาออกมาทั้งหมด 340 หยวนหรือประมาณ 1,700 ค่ะ การันตีได้นะคะ ป้าย Michelin Star เต็มหน้าร้านเลยค่ะ จบรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ